กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ทหารกันครับ ไม่รู้ชื่อเกมอะไร แต่เล่นเล่นไปเถอะ เออ มา เกมมันอาจจะกระตุกนิดนึงครับ โอเค เข้าเกม ร้อย เข้าเกมกันเลย ดูกันก่อน ขอไว้บนมัน ดูปืนหน่อยโอ้โห ชิโร่อย่างที่ อยากได้ อันนี้ไม่ค่อยอยากได้ แต่อยากได้อันนี้ สุดละไปกันต่อเลยไหม นี่ก็อยากได้ อุ้ยทอมสัน นี่ปืนเลยวะ นี่ทอมสัน เล่นกันก่อน เกมมันอาจจะกระตุกนิดหนึ่ง นะครับ ต้องรอเกมมันโหลดก่อน มันโหลดช้านะครับ โอเค มา เริ่มกันเลย ขอลดเสียงแป๊บนึงนะเสียงมันดัง มือ ขอตกใจหมด รัวๆเลย โอ้ย เกมแหลก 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 โอ้ย ผมปรับแป๊บนึง มา แตก แตก ตายดิ ตายดิวะ โอ้โอ้ เกมมันค้างเหรอ แตกดิ แตก แตก แตกหนึ่ง เออ เข้าฐาน เข้าฐานทัพ โอ้ย เกมแหลก โอ้ ตาย โดน G90 G40 ยิง แป๊บเดียวจอด กระหน่ำยิง แตก แตก แตกเพียบ เฮดช็อต เก็บไปหมดเลย เออ แตก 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 อุ้ย มีตัวหนีไปได้ โอ้ ชิต เก็บปืนไม่ได้ เก็บไม่ได้อีก สวยแล้ว โอ้ แตก แตกดิ ตายดิ เออ แตกไปหนึ่งแล้ว แตกไปหนึ่งแล้ว ใช้ปืนกลมั่งดีกว่า โอ้ โอ้ย ดาเมจหนักเลย อ้าว อ้าว โอ้ เจ็บหนักเลย เจ็บหนักเลย เจ็บหนักอยู่พอสมควร โอ้ ใครยิง ใครยิง อ๋อ เกิดใหม่ อุ้ย เกมชอบเป็นอย่างนี้ ขึ้นคฤหาสน์ก่อน เสียงเกมมันดัง ผมก็เลยปรับให้มันพอดี โอ้ย ลุมเหรอ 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 เฮดช็อต เฮดช็อตดิ เฮดช็อต โอ้ย เกมค้างอีกแล้ว โอ้ย มันอยู่ใกล้ศัตรูแล้วมันเกมค้างอ่ะ แตก แตก แตกไปดิ อุ้ย อุ้ย หนีรอดไปได้ หลบเหรอ หลบเหรอ ไก่ โอ้ย อ้อ ตายอีกแล้ว โอ้ย Let's go. เกม ไม่ดี ชนะครับ อันดับ 1 สอง ตึงแล้วน้อง แป๊บนึงครับ เข้าห้องน้ำก่อน งั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บายบาย